ในวันที่ฝุ่นเยอะประชาชนสามารถที่จะเข้ามาอยู่ใน pavilion นี้แล้วก็สูดเอาอากาศบริสุทธิ์ลองมาใช้ดูนะครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช พร้อมด้วย นายพรพรหม นสวิกิตเศรษฐ์ ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมกันแถลงข่าวเปิดตัว ต้นแบบสวนนันทนาการ อากาศสะอาดเพื่อเมืองน่าอยู่ MagikFresh เป็นนวัตกรรมจากความร่วมมือระหว่าง สวทช และกรุงเทพมหานคร ที่ต้องการนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประชาชน โดยสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร ได้สนับสนุนพื้นที่ในอุทยานสวนจตุจักรติดตั้งต้นแบบนวัตกรรม MagikFresh เพื่อให้ประชาชนเข้ามาพักผ่อน หรือทำกิจกรรมนันทนาการ พร้อมสูดรับอากาศที่สะอาดปลอดภัย ในภาวะที่อากาศภายนอกมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ต้องขอบคุณทางกทมเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็หยิบมาให้ประชาชนได้ลองใช้วันนี้ทางสวทชก็ได้ร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับในการนำเอานวัตกรรม MagikFresh Pavilion เป็นการสร้างระบบกรองอากาศขนาดใหญ่ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้ามาอยู่ใน pavilion นี้แล้วก็สูดเอาอากาศบริสุทธิ์ในวันที่ฝุ่นเยอะก็อยากจะเชิญชวนประชาชนลองมาใช้ดูนะครับ
ช่วงปลายปีต้นปีก็เป็นช่วงที่ฝุ่นสูง เราเน้นเอานวัตกรรมเนี่ยเข้ามาใช้อยู่แล้ว อย่างเช่น MagikFresh ก็เปิดในช่วงเวลาที่สวนเปิดปิดเลยครับ แล้วก็เปิดถึงพฤษภาคมนะครับ
สำหรับต้นแบบสวนนันทนาการอากาศสะอาดเพื่อเมืองน่าอยู่ MagikFresh ถูกออกแบบโครงสร้างเป็นห้องม่านพลาสติกใส มีหลังคาลักษณะกึ่งเปิดเพื่อการไหลเวียนของอากาศ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อย ตารางเมตร
โครงสร้างนี้ถูกออกแบบแล้วก็ทำการวิจัยพัฒนามาเพื่อให้เกิดการไหลเวียนของอากาศภายในพื้นที่ การไหลเวียนของอากาศภายในพื้นที่นี้จะมากกว่า สิบ รอบต่อชั่วโมงทำให้มีอากาศที่สะอาดและสดชื่นเสมือนการใช้ชีวิตอยู่ภายนอกอาคาร แต่ว่ามีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ต่ำกว่าภายนอก
ภายในแวดล้อมด้วยต้นไม้และธรรมชาติ มีการติดตั้งนวัตกรรมเครื่องกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่พัฒนาโดยทีมนักวิจัย สวทช เป็นเครื่องขนาดใหญ่ติดตั้งไว้ทั้ง สี่ ด้าน ใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าสถิตดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็ก สามารถกรองอากาศจากภายนอกให้เป็นอากาศสะอาดเข้ามาไหลเวียนภายใน
จะเป็นในส่วนของเครื่องกรองอากาศนะคะที่เราเรียกว่า MagikFresh Air Cleaner เราจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าการตกตะกอนเชิงไฟฟ้าสถิตแบบมีโอโซนต่ำ หลักการของเทคโนโลยีนี้คือการปล่อยประจุให้ประจุนี้ไปจับกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีประจุเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านไปยังชุดดักจับฝุ่นที่เป็นขั้วตรงข้าม ฝุ่นที่ติดที่แผ่นเราสามารถถอดชุดนี้ออกไปล้างทำความสะอาดได้ ส่วนตัวเครื่องกรองอากาศที่เราใช้เนี่ยนะคะจะมี ความสามารถในการสร้างอากาศสะอาดรวมทั้งหมดเนี่ย หกหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดคุณภาพอากาศ แสดงผลเป็นค่าตัวเลขเปรียบเทียบคุณภาพอากาศภายในและภายนอก เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ MagikFresh
ก็มีระบบเซ็นเซอร์ที่ตรวจให้มั่นใจได้ว่าฝุ่นที่เรากรองเนี่ยเอาอยู่ทั้งหมดจริงๆจะได้มั่นใจได้ว่าอากาศเนี่ยบริสุทธิ์ตามมาตรฐานที่เรากำหนดนะครับ
MagikFresh ยังถูกออกแบบโครงสร้างให้สามารถถอดประกอบเพื่อการขนย้ายและติดตั้งได้ง่าย รองรับการนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่อื่นๆ หรือการประยุกต์ใช้ในรูปแบบต่างๆ เพื่อเพิ่มพื้นที่อากาศสะอาด นับเป็นการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ไปช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน
เราสามารถปรับขนาดได้ตามแต่ละพื้นที่ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ
ระบบที่เราทำเนี่ยเป็นระบบโมบายสามารถที่จะถอดแบบเอาไปใช้ได้ทุกที่เลยฮะดังนั้นที่ไหนที่เห็นว่านวัตกรรมของเราสามารถที่จะเอาไปใช้แก้ปัญหาได้เป็นเหมือนกับ โอเอซิส ในพื้นที่นั้นก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาแล้วก็จะได้ช่วยกันเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์ให้คุณภาพชีวิตประชาชนเราดีขึ้นครับ